ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้าทุกคน ไลฟ์มากกว่า 10 วันที่มีประสิทธิภาพอ๋อเยี่ยมเลย สวัสดีครับ พี่ไก่เข้ามาแล้วคนแรกเปิ้สุดยอดอีหลี แชร์แป๊บหนึ่งโอ้ขอบคุณสติกเกอร์จากไก่รวนนะครับ เอาผู้ใดขอเขารวมนี่เฮ้ยผู้สาวตั้งใดนี่ หาปุ่มแชร์แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงให้หน่อย ชัดเป้าชัดเป้ากำลังแซ่ สวัสดีครับพี่ลิมมาแล้วโอ้ ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่ไก่5อันนะครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่ไก่สุดยอดอีหลี ใครที่เข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงใน Facebook ส่วนตัวด้วยนะครับ สวัสดีวันที่2สิงหาคมนะกับบรรยากาศเสียงเพลง นะบอกเลยวันนี้ทุกคนได้ฟังเสียงเพลง เพราะมาก นะฮะ ม่วนบ่ครับเสียงเพลงม่วนบ่ เสียงเพลงม่วนบ่เสียงเพลงม่วนบ่ นะ ชัดเจนขอบคุณสติกเกอร์จากพี่กิฟดีไซน์เด้อหนึ่งอันนะครับผมสวัสดีค่ะ หน้าใหญ่ไปเปล่า <laughs> วันนี้อยู่ท่ามกลาง นะเหตุใดมาเช้า ดอยตีครับแมนฮะสวัสดีโค้ชก๊อฟ Good morning นะ วันนี้อยู่เทิงดอยฮะอยู่เทิงดอยฟังบรรยากาศชิลๆนะฮะ บรรยากาศชิลๆสวัสดีแม่ฝนมาทาง Facebook แล้วนะครับชัดเจนครับผมนะ สวัสดีค่ะวันนี้ เป็น อะไรเขาเรียกว่า สอนฟรีนะสวัสดีครับคุยดีสวัสดีครับโค้ชก๊อฟนะครับ เนื่องจากโครงการไม่ใช่โครงการโปรเจกต์นะรู้สึกว่าหิวข้าวเว้ย จะพูดจบไหมเนี่ย <laughs> ขอใจ110ดวงนะมันใช้พลังงานเยอะเนี่ยตอนเช้าปกติคือแบบคุยดีตื่นสายนะ สวัสดีห้าคนใหม่ก็เลยมีพันธสัญญาว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว นะอยากปั้นชีวิตใหม่อยากมีชีวิตใหม่จะมาตื่นสวยๆแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ สวัสดีทักทายทุกคนนะฮะวันนี้ มาบรรยากาศชิลๆนะบรรยากาศชิลๆเรื่องอะไรเรื่องการ สร้างตัวตนใน TikTok นี่แหละเอาศักยภาพตัวเองดึงออกมานะอันนี้ก็คือ Day 2เห็นเปล่าเห็นเปล่า Day 2โอ้โหสไลด์สวยงาม สไลด์งามปะทุกงามปะแสบตาสีเสือเอา สวัสดีเมย์มานี่มาแล้วครับผมสวัสดีค่ะทักทายกันนะฮะใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันสวัสดีพี่เจี๊ยบครับผม ทักทายกันสวัสดีพี่ไก่ครับ เกี่ยวก้อยเอ้ยมากกับเกี่ยวก้อยเลยนะ บ่ได้มาโดนคักเอาไปใส่ไปใส่ ครูพึ่งครับสวัสดีครับครูพึ่งบ่ได้มาไปใส่บ่ได้มาโดนคักไปใส่ให้ต่อไปกุยดีมารอบเช้าแล้วนะ นี่คือเสาสุดเสาที่จะเฮ็ดได้แล้วล่ะ สวัสดีครับพี่ดีฮะแต่วันต่อไปจะปรับเวลาขึ้นน่าจะประมาณ9 โมงถ้า9 โมงต้องตื่นแต่7 โมงนะตื่นเสร็จอาบน้ำแต่งตัวเสร็จผมรอสวัสดีครับพี่ยาพัทลุงสีเสืองามขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับน้องครูแจมมาแล้วขยันมากโอ้ยขอบคุณหลายๆครับเข้าใจรั่วๆครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดี user อะไรเนี่ยสวัสดีพี่นิพามาแล้ว อ๋ออย่างน้ำโควิดวัตีอ่ะบ่เป็นหยังดอกเด้อครับเดี๋ยวโควิดมันก็ผ่านไปดอกบ่เป็นหยังครับนะทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอพิมพ์มา All is well เสียงเพลงมวนบ่เสียงเพลงไพเราะบ่พิมพ์ไพเราะมา All is well ลูกศิษย์อาจารย์มาดีทุกคน All is well อีหยังล่ะคุยดีบางคนงง All is well สวัสดีครับพ่อพัดผู้พานฮะ มาแล้วทุกอย่างดีเสมอเอ้ยสวัสดีครับพี่5 ลิตรครับผม บ่ว่าหยังเกิดขึ้นดีเสมอฮะ บอกตัวของไปก่อนเดี๋ยวมันดีเอง ถ้าต้องปรับดีแมน All is well ครับพี่นิพา ซึ่งมื้อนี้ก็สิมาบอกวิธีการ ดีครับวันนี้ดูคลิปคุณบัณฑิตทักคุยดีด้วยเทจังอยากฟังเก้าคำทำเงินล้านได้ครับผมจัดไปครับ เดี๋ยวสรุปมาให้แล้วกันเมื่อคืนผมก็ฟังนะทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอแมนครับสวัสดีครับผมต้องทำแบบไหนครับอยากให้ผู้ติดตามเยอะๆ เอาใน TikTok ทำจากความเชื่อของตัวเองไม่ใช่ความเชื่อความชอบ เฮามักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นนะเข้าใจให้แล้วประพัดบอก90นะขอบคุณการแซ่ฮะทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอแม่ เอาสิ่งที่เฮามักเอาสิ่งที่เฮาชอบเอาสิ่งที่เฮารักถนัดเอามาเฮ็ดใน TikTok แล้วเบิ่งว่าเฮ้ย สิ่งที่เฮาเฮ็ดเนี่ย มันซอยเหลือผู้ใดใดแน่ สวัสดีครับพี่ฮาริส ผู้ใดเห็นแล้วปั๊บมันแก้ปัญหาให้ไผได้แน่ อันไหนที่เป็นความหูว่าคนเขาแชร์หลายครับ ขี้แพงเลย นะทรงผมปานภูเขาข้างหลังเนาะว้ายเท่แล้วครับคือกันกับภูเขาเลยบ่ <laughs> ภูเขาแหลมสิเลย คือกันเด้คือกันเด้ทรงผมคุยดีอย่างไรทุกภูเขาก็คือจังสันเด้ <laughs> เท่อีหลีบอกเลย limited edition นายประวัติเกต limited edition แม้กระทั่งทรงผม บ่คือหมู นะ คือถามว่าอยากดังไหนทุกคนอยากดังนะแต่ต้องมีเป้าหมายว่า ดังไปแล้วดังไปเพื่ออะไร บางคนถามมาได้อยากดังได้อยากดังใน TikTok อยากดัง เทรนข้างในก่อนว่า อยากดังไปเพื่ออะไรผมจะได้สดไปบ้างถูกต้องครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เราตั้งเป้าหมายว่าอยากดังไปเพื่ออะไรนี่แหละมันจะเป็นตัว จุดกระตุ้น อยากให้เราทำมันทุกวัน การดังใน TikTok เรื่องง่ายมาก ทุกคนพี่มา ดังใน TikTok ง่ายอีหลี อย่าไปคิดว่ามันยากอู้เฮ็ดจังไดคือสิดังยากเลยพวกอีเดีย ถ้าคิดว่ามันยากมันก็ยากฮะ ยังไม่ได้ทำแค่คิดมันก็ยากแล้ว ถ้าลงมือเฮ็ดนี่มันก็ยากอีหลีแหละครับ สวัสดีครับพี่ลี่มาแล้ว Good morning ประเทศไทยนะฮะ Good morning ที่ 4:30 สวัสดีครับครูบีฮะ อย่าคิดว่ามันยากครับง่ายอีหลีแมนพี่มากง่ายอีหลีดังใน TikTok ง่ายมาก คนอื่นเขาดังหลาย แต่ฟังดีๆมันไม่ใช่ว่ายอด follow เยอะแล้วจะดังเด้มันคนละความหมายเด้ ยอด follow เยอะ แมนบ่อยากเกินความสามารถคนแมนครับสวัสดีครับครูวี่ครับแล้วครับ ครูครับถ้าเราจะตอบคอมเมนต์เพื่อนด้วยวิดีโออ๋อหมายถึงทำไงใช่ปะไปที่คอมเมนต์กดที่ วิดีโอแล้วก็มันจะมี ฟังก์ชันตอบกลับมันจะมีวิดีโอเล็ก ดูวิดีโอเล็กๆแบบนี้ ใช่พี่ไก่บอกง่ายมากมันจะอยู่ซ้ายมือดังใน TikTok ง่ายมากแมนครับที่ใช่ติ๋มฮะมันจะอยู่ซ้ายมือเด้อไปกดรูปวิดีโอปั้ง มันก็จะโชว์หน้าวิดีโอขึ้นมา คิดภาพตามคิดภาพตามหลังจากนั้น มันก็จะมี ข้อความของคนที่ถามมานั่นแหละเป็นบางๆแต่ตอนนั้นยังเลื่อนตำแหน่งไม่ได้นะ แต่เรากดอัดวิดีโอเลย หลังจากนั้นค่อยเลื่อนตำแหน่งเอา get ปะเข้าใจยังเข้าใจยังเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาก สวัสดีครับพี่นิ้วครับผมสวัสดีครับทุกคนชื่ออังนะคะสวัสดีครับพี่อังครับหนูใส่ลิงก์เว็บไซต์ไม่ได้ค่ะครูเอ้าพี่วี ได้ปรับเป็นบัญชีโปรไหม หรือว่าปรับเป็นบัญชี ไม่ใช่ปรับเป็นบัญชี ธุรกิจไหมเพราะว่า TikTok เขามีการปรับใหม่สวัสดีครับพี่พัฒน์ครับผมสวัสดีพี่แมนนี่สวัสดีพี่พรครับผมเข้าใจขอบคุณเลยครับ TikTok มีการปรับใหม่นะทุกคน ตอนนี้บัญชี มันจะมีบัญชีโปรกับส่วนตัวหรือเปล่าโปรกับผู้สร้างอันเดียวกันธุรกิจ แยกออก เป็นธุรกิจอยู่แล้วค่ะอ๋อเป็นบัญชีธุรกิจอยู่แล้วค่ะอัปเดต TikTok ยังครับลองอัปเดตดูถ้าอัปเดตแล้วยังไม่เป็นก็ TikTok ปรับใหม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครูวีทัก inbox มา แล้ว ส่ง ID ช่องมาแล้วก็ส่งเรื่องมาเด้อเดี๋ยวผมจะลองดูให้ว่ามันเกิดจากอะไรสวัสดีครับพี่เมนี่เข้าใจครับผมขอบคุณครับเยี่ยมเลยครับ get ขาเยี่ยมเลยเข้าใจแล้วครับผมสุดยอดเลยนะครับผมต้องลองทำนะ ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนแต่ก่อนโอ้ยผมเฮ็ดบ่เป็นเด้ สวัสดีครับพี่คำคมตอบกลับด้วยวิดีโอจังไหนเฮ็ดบ่เป็นค่ะครูขอบคุณค่ะยินดีครับครูวีฮะ ตอนนี้ทุกคนต้องฟังดีนะ TikTok เขาอัปเดตปรับใหม่ทุกวัน เพราะฉะนั้น มาอยู่ในโลกของ TikTok นี่แหละปลอดภัยสุดแล้ว สวัสดีครับพี่ตา ทำไมถึงบอกว่าปลอดภัยนะ เพราะ TikTok เป็นแพลตฟอร์มเดียวกูตื่นกี่โมงประมาณ7 โมงกว่าประมาณ2 โมงอ่ะ2 โมงอ่ะอันนี้ถือว่าตื่นสายอยู่ เดี๋ยวต่อไปตื่น7 โมงแต่ต้องนอนก่อนเที่ยงคืน นะเสียงยังเป็นแบบนี้อยู่เสียงยังไม่มานะฮะเสียงยังไม่มา แต่ใจเต็มร้อยเห็นเปล่า ไม่มีอะไร perfect หรอกทุกคน พูดถึงเรื่อง perfect บางคนติด perfect ไปดูคลิปล่าสุดในช่องเด้อเห็นเปล่าคลิปดูเหรียญแล้วได้เงินใครดูแล้วบ้างยกมือ ใครดูแล้วพิมพ์ดูมา นะ ไม่มีอะไร perfect จริง TikTok ทำง่ายดังง่ายสุดแล้วต้องขยันใช่ครับไม่ต้อง perfect สวัสดีค่ะคนใหม่ทักทายสอนเล่นเอฟเฟกต์เว็บบนนะครับเข้าไปเล่นมานะอ๋ออัปเดต TikTok ยัง มันอาจจะเป็น เครื่องบางเครื่องมันก็ไม่รองรับนะเอฟเฟกต์นั้นดูแล้วเยี่ยมเลยว่าผัดบอกการอัปเดตทำไงครับอัปเดตไปที่ Play Store ครับคุณยายติ๋ม แล้วก็กด TikTok แล้วก็อัปเดตเลยนะฮะ ผมลืมกำหนดเวลา <laughs> พลาดหัวข้อเห็นว่า ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งคลิปล่าสุดพี่เมนี่สวัสดีครับพี่กี้ คลิปกำหนดเวลา ข้อความปกคลิปไม่ใช่ปกคลิปข้อความหน้าคลิปอ่ะ เราต้องกำหนดเวลาใช่ไหมเวลาเราขึ้นใส่ข้อความมามันถึงจะหายไป แต่ผมนะ ลืม สงสัยหิวข้าวเมื่อวานเนี่ย มันเลยพลาดยาวเลยสวัสดีครับพี่นก แถบสองแถบพลาดยาวตั้งคลิปจน เห็นแล้วเห็นเป้า ถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาต้องรีบลบคลิปออกแล้วลงใหม่แล้วอัพใหม่ ตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยลืมกำหนดเวลาตอนแรกก็ไปตั้งเป็นส่วนตัว ขอไปดู TikTok ได้ครับตั้งเป็นส่วนตัวเสร็จเฮ้ยเราจะแก้ยังไงแก้ไม่ได้เพราะเอา TikTok อัด ประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ย พอเอา TikTok อัดแล้วครูมาเช้าใช่ครับมาเช้าด้วยพอเอา TikTok อัดแล้วมันแก้ไม่ได้ถ้าเป็นคลิปที่ตัดจากเครื่องอ่ะตัดต่อวิดีโอด้วยแอปทั้งอื่นอ่ะมันแก้ไขได้ ทำไงทีนี้ ลงไปเลย เอาแบบนั้นแหละ เห็นเปล่ามันมีอะไร perfect หรอทุกคนสวัสดีค่ะครูสวัสดีพี่ยาวครับสวัสดีคนใหม่ครับคอมเมนต์ชื่อเล่น slash ชื่อเล่นมาด้วยนะฮะมันไม่มีอะไร perfect อย่า perfect ใครที่บอกว่าตัดคลิปไม่เป็นนั้นใน TikTok คุณทำไปก่อนเถอะ เดี๋ยวมันจะตามมาที่เหลือมันจะตามมาใคร get พิมพ์ get ที่เหลือมันจะตามมา แต่ที่จะสอนวันนี้คือสวัสดีค่ะครูสวัสดีฮะสวัสดีค่ะพี่พันธ์กดหัวใจก็167ขอบคุณครับแต่ที่จะสอนวันนี้คือ100 วันปั้นซูเปอร์สตาร์คือ day 2คือแล้ว มีสไลด์นะแต่ไม่ทำนะฮะ แต่อยากจะพูดเลยแต่ว่ามีตัวอย่างนะฮะสวัสดีครับพี่ปาล์ม คืออะไร คือการที่เราจะทำ TikTok ให้ประสบความสำเร็จ และอยู่ในโลกของ TikTok นะฮะสวัสดีพี่ปาล์มฮะ get ค่ะ สวัสดีฮะครูแมมสอนตัดต่อมาแล้วนะฮะ หนึ่งฮะพิมพ์มา ข้อนี้ข้อเดียว เปลี่ยนทั้งชีวิต คุณต้องหา ไอดอล คุณต้องหา mentor คุณต้องหาพี่เลี้ยง พิมพ์มา คำใดคำหนึ่งที่เราชอบที่ทุกคนชอบสวัสดีครับพี่นกสวัสดีครับพี่รถกันซึมหายใจมาแล้วครับผม หา mentor หาพี่เลี้ยงหาต้นแบบ ภาษาอีสานก็เข้าใจง่ายๆคือหาต้นแบบนั่นแหละ หาคนที่เขาประสบความสำเร็จก่อนเฮาแล้วเอาเขาเป็นตัวอย่าง มีผู้ใดนะที่เฮามักที่เฮาชอบ พิมพ์มาหาตัวอย่างหาต้นแบบ เยี่ยม และจะอธิบายต่อว่ามันสำคัญยังไงนะเยี่ยม get ค่ะพี่เย้าบอก มันสำคัญจังไหนหาพี่เลี้ยงเข้าใจให้แล้วขอบคุณหลายๆครับ มันสำคัญอยู่ที่ว่า เวลาคุณทำออนไลน์นะฟังดีๆหาไอดอลใช่ มันจะมีเสียงรบกวนจากใครหลายคนมากเยอะมากสวัสดีครับโค้ชจุ๋มนะแท้เราด้วยขอบคุณครับ เมื่อไหร่ที่คุณมีไอดอลหาพี่เลี้ยงเจอแล้วหาพี่แล้วพี่เลี้ยงครับว่าเป็นพี่แล้ว คุณจะทำตามนั้น 100% คุณเอาเขาเป็นไอดอลเขาทำอะไรบางอย่างคุณจะทำตาม นะสวัสดีครับคนใหม่ ผมบอกเลยผมเอาอาจารย์บัณฑิตเป็น พี่เลี้ยง แต่ อย่าหลงสวัสดีครับพี่เดือนอย่าหลงว่าอุ้ยคุยดีใจ300,000เลยบอกเล่นกับอาจารย์บัณฑิต โน เมื่อคืนฝันถึงอาจารย์บัณฑิตนะฮะสวัสดีค่ะพี่นวลมาแล้วคุณนวลสวัสดีครับพี่โรจน์การสืบผ่านใจหาครูฝึกเยี่ยม จูนกับอาจารย์บัณฑิตจนเมื่อคืนฝันเห็นอาจารย์อ่ะ ขนาดนั้นอ่ะ ก็เลยมาพูดเลย เป็นแบบนั้นจริงๆสวัสดีพี่ติ๋มครับ มันสำคัญมากๆเพราะคุณเนี่ย จะทำตามแบบที่คุณหาไอดอลว่าโอเคฉันอยากเป็นแบบนี้ในอนาคตฉันอยากเป็นแบบนี้อยากมีชีวิตแบบนี้อยากมีผลแบบนี้ คุณก็เลยทำตามเขา 100% ใคร get พิมพ์ get นะฮะ พิมพ์ไปด้วยเกี่ยวก้อยกันไปด้วยนะทุกคน get พิมพ์ get นะฮะติดตามอาจารย์บัณฑิตเหมือนกันขอบคุณครับ ใคร get พิมพ์ get บอกเลยวันนี้สอนขี่แพงมาก day 2สอนฟรีเนี่ย ละเมอเรียกชื่อไม่ ฝันถึงอาจารย์บัณฑิตเลยเมื่อคืนนี้จริงมันจูนขนาดนั้นนะ get เยี่ยมเลย get เยี่ยมเลย แต่ก็ฝันอะไรฝันว่าได้2ช่องให้ลูกศิษย์อีก ขนาดนั้นนะ ทำจนสิ่งที่เราทำเนี่ย มันซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึกตอนที่เรานอนนะฮะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบมาแล้วที่ฟูดทะเลนะครับสวัสดีพี่ตุ้ยนุ้ยมาแล้วนะฮะ ทะเลเผาบอกห้วยก็เป็นตาแสบแต่ทะเลเผานะ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์บัณฑิตมาเชิญคุยดีเข้าพบแมนจูนไปแล้วไปดูในไลฟ์เลยไลฟ์ล่าสุดนะโอ้ยคุยอาจารย์บัณฑิตเอิญซื้อคุยดีแบบไลฟ์เลย อาจารย์บัณฑิตกำลังจูนอยู่แกกำลังดูผมอยู่การันตี ทีเนี้ยเมื่อคุณหาตัวอย่างหา ไอดอลเจอแล้วเนี่ย ทำตามเขาแบบไม่ต้องฟังเสียงคนอื่น เพราะคุณเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเก็ตเป้าสวัสดีครับพี่แมน คุณเห็นผลลัพธ์ จาก ต้นแบบ สวัสดีครับแอดมินใส่ไม้เบิงแล้วค่ะกับบ่มีอย่างนี้ค่ะ ดูผลลัพธ์ จากต้นแบบของคุณนะฮะเกตพีคำคมบอกขี้แพงตั้งแต่ต้นแมนฮะคุณจะได้แบบนั้น เพราะเวลาที่คุณเดินทางไปเนี่ยมันแน่นอนล่ะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ สุดยอดแมนการเปลี่ยนแปลงที่สวัสดีครับจอบยังเห็นห้วยจอบเห็นละเนาะคุยดีสอนขายของใน Facebook เนี่ยจ้ะอ๋อใน Facebook เงียบแล้วทุกคนต้องมาขายของใน TikTok เงียบพูดตรงๆเงียบเป็นบวกเงียบนะสวัสดีฮะ แต่คนที่มีทำและปังมีไหมมี นะฮะ เพราะฉะนั้นปลดล็อกตรงนั้น เพราะฉะนั้น ลงมือทำ หาไอดอลครูเพิ่งเอาครูที่เป็นต้นแบบขอบคุณครับ มันแน่นอนการันตี คุณจะไม่ฟังเสียงรอบข้างถามว่าคำแนะนำจากคนอื่นฟังได้ปะฟังได้สวัสดีครับพี่มะลิ แต่คุณฟังเสียงของหัวใจคุณมากกว่ามันจะไม่ดีเหรอฮะ คุณเห็นแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยฉันทำแบบนี้นะฉันลงมือทำนะสวัสดีจ้าพี่นุขอใจให้แล้ว429ขอบคุณครับสวัสดีพี่ชายหน่อยครับผมสวัสดีพี่ไกด์จอยฮะ คุณลงมือทำสวัสดีพี่ใหญ่ฮะ ลงมือทำทุกวันตั้งใจมีวินัยโฟกัสนี่คือสิ่งที่คุณอยากต้องการเปลี่ยนชีวิตผมบอกเลยเมื่อไหร่ที่คุณมีกระบวนการเหล่านี้นะคุณเป็นได้เหมือนไอดอลที่คุณต้องการ ไปโรงเรียนคอยก็เจอแต่ขายของอ๋อแม่มเหรอครับผม สวัสดีครับพี่ทิพย์ครับผมปาร์ตขึ้นแดงงามแสงงามอีดีเด้ นะ คุณจะเป็นดั่งต้นแบบที่คุณเอามาเป็น role model ในชีวิตสวัสดีครับพี่ชายน้อยขอบคุณหลายๆครับ มันการันตี 100% น่ะ เพราะอะไรรู้ปะเพราะเราครูดีเป็นต้นแบบมากกว่าหนึ่งคนได้ไหมได้ครับพี่เจี๊ยบได้ครับมีต้นแบบมากกว่าหนึ่งคนได้นะฟังดีๆ เราสามารถมีต้นแบบมากกว่าหนึ่งคนได้ นะฮะแต่สาเหตุที่ผมเลือกอาจารย์บัณฑิตคืออะไร ก็เรียนจากไอดอลของอาจารย์จากคนที่เขาประสบความสำเร็จทั่วโลกเอามารวมไว้ที่ตัวอาจารย์คนเดียว ผมจะอธิบายให้ฟังแล้วผมดูผลลัพธ์ที่อาจารย์ได้ สร้างลูกศิษย์สร้างโอ้โหสร้างผลลัพธ์ชัดเจน แล้วเวลาฟังอาจารย์ไลฟ์นะมันอินใครเป็นเหมือนผมปะใครเป็นพิมพ์มาหน่อย ฟังอาจารย์ไลฟ์สดแล้วมันเข้าถึงอ่ะ คนอย่างอาจารย์บัณฑิตมีน้อยมากๆคุณไปสังเกตนะเขาเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ คุณแบบอาจารย์บัณฑิตผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ สิ่งที่ผมเกิดมาผมต้องการมาเจออาจารย์ สวัสดีฮะในหัวใจผมเรียกร้องตลอดเลยว่าทำไมผมถึงไม่ทำเหมือนชาวบ้านเขา ทำไมเรียนจบแล้วไม่ไปทำงานประจำ ไม่อยากเป็นอันนี้ขอพูดนิดนึงไม่อยากเป็นข้าราชการ เข้าถึงแบบสั่นสะเทือนใช่ อันนี้ไม่ใช่ว่าข้าราชการไม่ดีดีแต่ทำไมผมไม่อยากเป็นแบบนั้นเลยแต่ทำไมพ่อแม่ต้อง คาดหวังว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นนะลูกเป็นอย่างนี้นะ มันไม่มีความอยากจะเป็นเลยทุกคน หามาตลอดนะหัวใจมันเรียกร้องมาตลอดนะพูดตรง ผมเป็นแบบนี้อยากเป็นมาหลายปีแล้วสวัสดีฮะฟังอาจารย์มาเลยแล้วมีความพลังใช่ครับ มันสำคัญมากๆเพราะข้างในผมจูนกับอาจารย์วันนี้ตั้งแต่นานแล้วแต่มันยังไม่ถึงเวลาคีย์แผนคุณฟังดีๆนะ สวัสดีครับพี่เสียนมันยังไม่ถึงเวลา สิ่งที่ครูอิดดี้นั่งพูดอยู่ตรงนี้อยากเป็นมานานแล้ว3 ปี น่าจะเข้าปีที่4สิ้นปีนี้เนี่ยจะประมาณปีที่4นะทุกคนฟังดีๆ ชอบค่ะขอบคุณเลยครับ ผมติดตามอาจารย์บัณฑิต มานานมาก ตั้งแต่สมัยเป็น แต่ก่อนนะ แต่มันยังไม่ถึงเวลา ขอคำติดตามยินดีฮะ คือบางคนแบบ อยากทำนะ ฮะสวัสดีครับแม่นวลอยากเป็นนะ แต่ทำไมมันยังไม่มีไฟไม่มีคนมาจุดประกายผมถึงบอกว่าคุณไม่ต้องเสียเวลาแล้วคุณเริ่มได้เลย คุณเอาใจมาจูนกับผมเนี่ย นี่คือการสอนฟรีนะฮะขอบคุณการแชร์ได้หลายเด้อครับเด้อขอบคุณสติกเกอร์เอาสดคาครูทางสีฟ้าใช่ครับผมนะแค่แล้วครับขอบคุณสติกเกอร์5อันจากพี่นวลครับจากแม่นวล และพอผมได้ทำเฮ้ยมันยิ่งทำยิ่งใช่ เพราะผมไม่ได้ให้ทำให้ใครเดือดร้อน เก็ตป่ะ ไม่ได้มา action ว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ ไม่ใช่ พัฒนาตัวเองก่อนเนี่ยผมพัฒนาตัวเองมาได้แล้วครูอิดีก็ยิ่งอยู่ TikTok นานๆยิ่งหลอกมาขอบคุณครับผู้เพิ่งขอบคุณติ๊กขอบคุณสติ๊กเกอร์ TikTok ครับ ยิ่งทำยิ่งใช่โอ้โหยิ่งไลฟ์สดยิ่งเก่ง เนี่ยคือสิ่งที่อยากเป็นมานานแล้ว และอนาคต ทุกคนก็รู้ใช่ปะว่าการไลฟ์สดมันเปลี่ยนชีวิตคนได้ เคยเห็นไหมครับ คู่นี้หน่อยก็เก่งครับเมียนครับ ทำไม ครูนิดหน่อยทำไมโค้ชใหม่ทำไมครูฮันนี่ ทำไมครูรุ้ง ต้องหา mentor ต้องเอาตัวเองไปอยู่ใกล้กับอาจารย์บัณฑิต สิ่งนี้สิ่งเดียวสวัสดี5คนใหม่562ขอบคุณครับสวัสดีพี่นาครับขอบคุณเกอร์3อันครับ ครูสัมผัสว่าไหมพัฒนาขึ้นไหมครับพัฒนาขึ้นครับ มันคือการเอาตัวเองไปอยู่ใกล้กับพลังงานบวก ครูค้าสอนการขายของใน TikTok นะครับได้ครับ ใคร get พิมพ์ get พวกเราคือ New Gen ใช่ผมบอกเลยนะถ้าคุณจะทำออนไลน์รอดต้องบอกว่ารอดนะ ทำวิวดังๆแป๊บๆมาแป๊บๆไม่นับ มาไลฟ์สด จะเป็นซีโอคุยดีขอบคุณพี่เยานะสวัสดีครับพี่ชัย ทำคลิปยอดวิวเป็นแสนวิวล้านวิวแล้วหายไปอันนี้ก็ไม่นับ เพราะคุณเข้ามาแป๊บๆแต่สิ่งที่อาจารย์มาถึงวันนี้รู้อะไรคืออะไรรู้ป่ะ เนี่ยอาจารย์บอกว่า8ปีนะน่าจะ8ปี9ปีนี่แหละสำหรับการทำออนไลน์ <laughs> อาจารย์ยัง มีพลังทุกวันนี้ บอกเลยไม่แน่นะผมไลฟ์สดอยู่เนี่ยอาจารย์กำลังดูผมอยู่ก็ได้อาจจะเป็นได้นะโอ้คุยดีเป็นไผวะคือบอกเก่งแต่เขาสิวะอาจารย์ว่า ครูหลวงครูนิดหน่อยลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตทุกคนเอาตัวเองไปไลฟ์สดเห็นเปล่าล่าสุดก็มีใครครูฮันนี่เคแมน ครูพอลล่าไลฟ์เมื่อคืนครูพอลล่าไลฟ์สดไม่เก่งเลยครับครู ไม่เป็นไรครับทำก่อน สวัสดีฮะคนใหม่เองไปอยู่ใกล้คนที่เขามีพลังงานคุณจะมีไฟ ไม่หมดผมบอกเลยผมก็ต้องทำเหมือนกันแต่ไม่ได้ลงคอร์สกับอาจารย์บัณฑิตเป็นแสนเป็นหมื่นนะทุกคนฟังดีๆหรือเป็นล้าน เพราะผมอยู่อุบลอาจารย์อยู่กรุงเทพ ได้ครับผมสวัสดีฮะคนใหม่ แต่สิ่งที่ผมทำได้คืออะไรรู้ป่ะผมตื่นขึ้นมาปั๊บ ได้ครับผมสวัสดีฮะคนใหม่ แต่สิ่งที่ผมทำได้คืออะไรรู้ป่ะผมตื่นขึ้นมาปั๊บ มาอยู่ใกล้พลังงานบอกใช่พี่พัดค้างเปล่า ค้างไหมทุกคนค้างหน่อยจอมันหมุน พิมพ์มา อ่ะใครที่อยู่เนี่ยสามารถเกี่ยว10คน เกี่ยวก้อยกันเด้อเกี่ยวก้อยกันขอบคุณดอกกุหลาบครับเกี่ยวได้นะค้างเปล่า ค้างเหรอค้างเหรอเมื่อกี้เน็ตกระตุกมั้ง ค้างเปล่า อ๋อกระตุกค้างโอเค เยี่ยมทุกคนมายังปกติยัง ปกติแล้วบ่พี่มาไหนครับผม ปกติยัง โอ้ผมเข้าห้องน้ำบ่อยมากเลยตอนเช้ากินน้ำ ตื่นเช้าขึ้นมา เกี่ยวก็แยก กระตุกมายังทุกคนปกติยัง ตื่นเช้าขึ้นมาซัดไปเลยน้ำสองน้ำลิตร ผมกินหมดเนี่ย ผมกินหมดเนี่ย 1.5 ลิตรปกติแล้วค่ะเยี่ยม ผมเข้าห้องน้ำบ่อยมากเนี่ยยิ่งนั่งไลฟ์สดวันนี้ต้องเข้าห้องน้ำบ่อย กินน้ำเยอะ ตอนเช้าอ่ะถ้ากินน้ำน้อยกว่านี้บอกเลยสมองมันไม่เลื่อนมันเมื่อคืนไปทะเลทราย ขอบคุณดอกกุหลาบครับผมจากพี่จันมาศ กินน้ำเยอะเนี่ยจะเข้าห้องน้ำอีกแล้วเนี่ย นะครับอ่ะต่อ นะฮะ นะขอบคุณดอกกุหลาบครับผมเมื่อไหร่ที่คุณเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในใกล้กับพลังงานบวกกินน้ำเยอะข่าวสดชื่นใช่ฮะ คุณจะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง ที่ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ จริงขอบคุณดอกกุหลาบครับผม เราจะกลายเป็นคนที่เราอยากเป็นฟังดีนะเราจะกลายเป็นคนที่เราอยากเป็นตามหัวใจข้างในมันเรียกร้องมาตั้งนานแล้ว ใช่ค่ะคีแพงมากใช่ จนคนอื่นฟัง จนคนอื่น เอาความหวังดีของเขามาใส่เราไม่ได้โอ้โหคีแพง ขออนุญาตปิดเพลงนะ อีกทีหนึ่งจนคนอื่นเขาเอาความหวังดีของเขามา ใส่เราไม่ได้คืออะไร อย่างที่บอกว่าคนเราอ่ะ ชอบตัดสินคนอื่นสวัสดีครับพี่พันธ์ ชอบจัดคนอื่น โดยคิดว่าเฮ้ยคุณต้องทำแบบนี้สิมันถึงจะดี คุณทำตามที่ฉันแนะนำสิ ฉันถึงจะมีความสุข ฟังแล้วใครกันแน่ที่เห็นแก่ตัว พี่สอนแพงมากเลยเอาแต่เช้าเลยนะเนี่ยขอบคุณดอกกุหลาบครับผม นะมอบให้ทุกท่านในที่นี้ขอบคุณครับ ประเด็นคือใครเจอคุยคือใช่โชคดีครับประเด็นคือทุกคนน่ะ ต้องมีความสุขด้วยในแบบฉบับของตัวเอง ใคร get พิมพ์ get ทุกคนต้องมีความสุขในแบบฉบับตัวเองและฟังเสียงหัวใจของตัวเอง สมัครใจมาเอาข่าวครูขอบคุณครับพี่พันธ์และฟังเสียงหัวใจของตัวเองทุกคนมีหน้าที่แค่นี้ ไม่ได้มีหน้าที่ไปหวังดีกับใครการหวังดีมันดีนะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาความหวังดีหรือการที่อยากให้คนอื่นดีสวัสดีพี่หนุ่มคนใต้ฮะ สวัสดีฮะ คนใหม่ก็ขอใจให้แล้วสวัสดีครับครูนางมาแล้วเกต คุณเอาความหวังดีจากคนอื่น คุณไปแนะนำคนอื่น ทำไมคุณไม่เอาสิ่งนั้นมาโฟกัสตัวเองเนี่ยมาเปลี่ยนชีวิตมาพัฒนาตัวเองนะสวัสดีครับพี่ลูกน้ำเอาเวลาที่ไปบอกให้คนอื่นไลฟ์สด เอาเวลาที่ไปแนะนำว่าพี่ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมคุณไม่เอาเวลานั้นนะ เอามา เข้าตัวเอง คุณถึงจะไปจากจุดหนึ่งได้จะถึงอีกจุดหนึ่งได้เก็ตเปล่า เสียเวลาการทำอย่างนั้นเสียเวลา ถูกต้องทุกคนอ่ะโฟกัสตัวเองหมดแค่นี้มันก็ทำให้ประเทศอยู่มากขึ้นแล้วคุณเก็ตเปล่า ทำแค่นี้มันทำให้ประเทศไทยดีขึ้นทำประเทศไทยเปลี่ยนและทำให้โลกมันเปลี่ยนฮะ คือคนไม่ยอมเปลี่ยน คนไม่ยอมเปลี่ยนภายในคนไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองอ่ะ แต่ไปชอบไปเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเปลี่ยนสถานการณ์คุณว่ามันเปลี่ยนสถานการณ์ได้ไหมอะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนพูดอีกทีหนึ่งนะพูดตรงๆโลกภายนอกเนี่ยมันสะท้อนโลกภายใน ถูกต้องโฟกัสตัวเองครับผมบอกเลย การที่ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยนะ ผมเปลี่ยนทุกอย่าง มันถึงเวลา4 เดือนตั้งแต่มาทำ TikTok นะสวัสดีครับพี่บวงสุคนสวัสดีพี่นุ้ยฮะตั้งแต่มาทำ TikTok โอ้โหแบบ นี่แหละมันคือการพัฒนาตัวเองที่เร็วและได้ผลสุดๆการันตีใช่เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ครับเปลี่ยนตัวเองก่อน เดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นเราเดี๋ยวเขาเปลี่ยนตาม โอ้ยสอนแพงอีกดิ นะอ่ะฟังเพลงต่อ นะฮะโอ้โหขี้แพงเลย